ที่ได้มางานของ TNANA นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ นางฟ้าผู้ใจดีในวันนี้ ได้จัดงานรวบรวมหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันเมื่อ2 ปีที่แล้วนะคะ คือ โควิดมานะคะ โควิดมาก็เลยทำให้ งานของเราขาดช่วงไปนะคะ แล้ววันนี้ก็มีฝนตกระหว่างทางตลอด แล้วก็มีอุบัติเหตุด้วย ฉะนั้น ท่านที่มางานในวันนี้ก็คงจะต้องล่าช้าไปบ้างนะคะ แต่ท่านนายกสมาคมบอกว่าขอเปิดงานก่อน จนกว่าท่านประธานจัดงานจะมาแล้วก็จะเปิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งตามรายการต่างๆเรามีแล้ว ขอแนะนำคนที่มาร่วมเป็นพิธีกรของเราในคนนี้นะคะ สั่งมาจากเมืองไทยเลยคุณโจโจ้ค่ะ
ค่ะ ค่ะขอเสียงตบมือนิดนึงค่ะ ดีใจมากเลยนะคะที่ได้มีโอกาสได้มาพบกับพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง มีความสุขมากแล้วก็วันนี้บอกว่ามีล็อฟโฟจำหน่ายด้วย
ใช่ใช่โจโจ้โดมิแนนต์นะคะคนนี้ขวัญใจจริงๆ
ค่ะ
ขวัญใจคนไทยและชาวต่างชาตินะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะคนที่ชอบร้องรำทำเพลงต่างๆ
ค่ะ
เมื่อมาเจอโจโจ้แล้ว โอ้โห ขอบอกเลย สนุกทุกรสนะคะ
งานนี้จะสำเร็จไม่ได้นะคะถ้าไม่มีท่านนายกของเราขอเสียงตบมือกับท่านนายกเราด้วยนะคะ ทุ่มเทแรงใจแล้วก็บอกวันนี้นะคะสิ่งที่เราอยากจะได้ก็คือเรื่องราวของการนำเงินไปให้กับโรงพยาบาลนะคะที่
ขุขันนะคะ ที่ขุขันศรีสะเกษนะคะ
ค่ะ วันนี้เรามีล็อฟโฟมาจำหน่ายด้วยนะครับใบละ5 เหรียญเดี๋ยวสักครู่หนึ่งหลังจากที่หลายๆท่านร้องเพลงไปโจโจ้กับพิธีกรสาวของเรานะคะ คุณทันตะวันอุ้ยยังไม่ได้มีใครตบมือคุณทันตะวันเลยตบมือนิดนึงนะคะน่ารักมาก อันนี้ท่านนายก request มาเลยนะคะต้องคุณทันตะวัน <laughs> วันนี้เราก็จะช่วยกันขายล็อฟโฟนะคะ
นะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะ
ขอเชิญพบกับคุณสุพินใยบัวเทศนะคะนายกสมาคมพยาบาลในปีนี้แถลงถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานด้วยค่ะ
ค่ะ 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 เรียนเชิญค่ะ ไม่ลอยดีกว่าท่านเจ้าขาไม่ลอยดีกว่าท่านเจ้าขา
สวัสดีค่ะ สมาชิกสมาคมพยาบาลไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันสุพิน ใยบัวเทศ นายกสมาคมนายกคนที่ 14 ของสมาคม TNANA หรือที่ชื่อเต็มว่า Thai Nurses Association of Northeastern America สมาคมนี้ ได้จัดงาน จาก สมาชิกทุกๆท่านที่ได้ร่วมแรงร่วมใจ ร่วมทุนทรัพย์ มา ร่วมกันจัด งานในวันนี้
ตรงกลางได้ไหมคะ
เพื่อหาทุนมาช่วยเหลือ สมาคม ที่จะเอาเงินเข้ากองทุนช่วยเหลือสมาชิก ทุกท่าน ตามสวัสดิการของ สมาชิกค่ะตามระเบียบกฎเกณฑ์ของสมาคมนะคะ และ ยัง ช่วยเหลือสังคม ทั้งสังคมไทยหรือสังคมอเมริกัน ที่ได้รับความเดือดร้อนและต้องการความช่วยเหลือ และงาน สมาคมนี้ได้จัดต่อเนื่องกันมาเป็นเวลา 27 ปี เพื่อที่จะหาทุนเข้าสมาคม และ เดือนงานของ TNANA Gala Party นี้จะจัดเฉพาะเดือนพฤษภาคมเท่านั้น เนื่องจากว่ามีสุภาพสตรีคนหนึ่งที่เกิดในเดือนพฤษภา และมีความสำคัญต่ออาชีพพยาบาลมากคือ ฟลอเรนซ์ ไนติงเกล ที่ สุภาพสตรีท่านนี้ได้ก่อ ร่างสร้าง งานของการพยาบาลให้เป็น งานอาชีพงานวิชาชีพ ซึ่งเรียกว่า Professional of Nursing ไม่ได้เป็น งานรับจ้างทั่วไป แต่เป็นงานวิชาชีพ เพราะฉะนั้นพวกเราจึงใช้เดือน พฤษภาคมนี้เป็นการจัดงานTNANA Gala Party วัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ ก็เพื่อที่จะหาทุนซื้อเครื่องช่วยหายใจ ที่โอนย้ายให้ทารกแรกเกิด โรงพยาบาลขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ และราคาเครื่องหนึ่งก็ประมาณสัก10,000 ถึง 20,000 เหรียญ ตอนนี้ก็มีข่าวดีที่ได้รับเงินเกือบครบแล้ว ในจำนวนนี้ ก็เลยขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติ และสมาชิกสมาคมพยาบาลทุกๆท่าน ที่ได้ช่วยกันบริจาค ให้ได้เงินตามเป้าหมาย และ ขอบคุณผู้มีเกียรติและสมาชิกทุกท่านที่เสียสละเวลาและทั้งเงินทองมาช่วยเหลือสมาคมในวันนี้ และสิ่ง ที่จะเอ่ย ขาดที่จะเอ่ยไม่ได้คือ ชื่อของคณะผู้ทำงาน คนแรกคือคุณแพรวพันธ์พิทยากุลนายกสมาคมคนแรกของสมาคมTNANA คนที่สองคือคุณมณิดา วัฒนพนมที่ช่วยจัดทำอาหาร แล้วก็ปรุงแต่งอาหารทุกอย่างให้พวกเรา คนที่สามคือคุณเอวาออนสเวตตามและคุณสมพิษ ดำรงสัตย์ ที่ช่วย ให้ดอกบริจาคดอกไม้แล้วก็ให้ของ แล้วก็ช่วยจัดดอกไม้ที่อยู่บนโต๊ะที่เราเห็น คนที่สี่ก็คือคุณปิยนุชอยู่ปิยะ ที่ช่วยประสานงานบนเวที กับคุณ ทันตะวันรุ่งศรีและคุณ โจโจ้โดมิเนนต์ในวันนี้นะคะ และ สิ่งสำคัญที่จะ ขาดไม่ได้ที่จะเอ่ยถึงคือ สามีและลูกสาวของดิฉันค่ะชื่อสุนันท์ใหญ่บัวเทศและลูกสาวดิฉันชื่อธนพรใหญ่บัวเทศ ที่ได้มาช่วยเหลืองานจนสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีทุกอย่าง และขอขอบคุณวงดนตรีเชิญชีวิตที่นำโดยคุณสุชา สริเศรษฐบุตร และคุณวิจิตรกัญจนวงศ์ รวมทั้ง นักร้องทุกคน คุณบรรจงคุณสุนันท์และก็คุณ สุจินต์ แล้วก็คุณกัลยาจันเพนนะคะ ที่มาช่วยกันร้องเพลงให้สนุกสนานในงานวันนี้ค่ะ และ สิ่งที่จะ กล่าว จะเอ่ยถึงนามอีกมากมายเช่นคุณสุภาพรโพสีสุขที่ช่วยจับจ่ายซื้อของให้เรา สมาคมในวันนี้นะคะแล้วก็ยังมีคุณสมพิษจิตสมหวังที่ช่วยให้ลูกเดือยแล้วก็ให้ขนมคุณแต้วที่มายุดีช่วยประดิษฐ์ที่ให้ขนมมาให้เรามากมายในวันนี้นะคะ แล้วก็ ยังมี คนที่จัดตกแต่งเวทีก็มีคุณโชคชัยนารีนุชแล้วก็คุณพรชัยนะคะแล้วก็ยังรวมทั้ง รองประธานของสมาคมพยาบาลTNANAนะคะมีคุณนิรมน สิริวงศ์ซุกเกอร์และก็คุณ กัญจนาบาร์เกอร์นะคะที่ ช่วยให้แรงใจแรงทรัพย์และทุกอย่าง ให้งานสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับผู้มีเกียรติทั้งหลาย แล้วก็ Welcome, ladies and gentlemen. My name is Supin Yaibotes. I am President Thai Nurses Association of Northeastern America. I'm happy, I'm grateful you coming out today and your generous donation to help save the infant. Thank you for your attending your party. Thank you for your attending today. Thank you. Bye.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอเสียงตบมือสักครั้งให้ท่านนายกเราด้วยนะคะ บอกได้เลยนะครับว่าคำพูดทุกคำของท่านมาจากใจไม่มีสคริปต์นะคะตบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ เชิญครับคุณพี่ค่ะตื้นตันใจค่ะ
ตื้นตันตื้นตันจริงๆนะคะ
ค่ะ
ขอเรียนเชิญทุกท่านยืนตรงนะคะเพื่อร้องเพลงชาติไทยนะคะ
ค่ะ เราจะมาร่วมกันนะคะยืนตรงเพื่อร้องเพลงชาติไทยเพื่อเป็นความภาคภูมิใจของพวกเรานะคะว่าจะอยู่ที่ประเทศไหนก็ตามเรายังคงเป็นคนไทยค่ะเรียนเชิญค่ะ
ไทยของไทย อยู่ดำ
รงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสมัคคีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคงขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติ พลังประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย ใช่ ใช่ ใช่
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จะอยู่คู่คนไทยไปตลอดชั่วนิจนิรันดร์
ค่ะเป็นความภาคภูมิใจเรียนเชิญนั่งได้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยววันนี้เรามีรายการมากมาย